มาดูตอหม้อสำหรับทำฐานของช่างเป็นประมาณไหน ยังไม่เสร็จเด้ต้องใส่เหล็กสานอีก ตอหม้อนี่เอา เมตร กว้างเมตรหนา70ท่วมนี่เลย ของช่าง อันนี้ฐานใหญ่หน่อยนิดนึง เพราะเป็นชุดไดนาโม ตัวใบพัด180ก็จะเติมใบพัดเป็น2 เมตรได้ ก็เลยเอาใหญ่หน่อย ดินที่นี่ก็ แข็งดิ ไม่มีทรุดหรอกพี่น้องอยู่ที่นี่ไม่มีทรุดแต่ว่ามันต้องใหญ่ๆไปก่อน เพื่อให้มันรับแรงนะ กว้างเมตรหนึ่งซีเมนต์หนา70เลยเป็นไง อิฐหินปูนทรายพร้อม ตอหม้อนี่เน้นหนักที่ตอหม้อ แต่ว่าเสาไอ้ตอหม้อดึงสลิงนู่น นี่นะ ใช้นี่หน้า7 120 130หามาเลย วางลายขวาง ลายฝาง ไม่มีก็หาพวกล้อยางรถยนต์อะไรก็เทปูนอัดเข้าไป ได้หมด ทำยังไงก็ได้เสานี่เสาเล็กๆก็ได้นะหน้า4อย่างนั้นก็ได้ วางลายขวางแล้วก็เทปูนอัดไป ตัวนี้เป็นตัวดึงสลิงแต่ใบพัดใหญ่นะของช่างมันเป็นใบพัดใหญ่ มันต้องแน่นๆหน่อย ปกติเราเอาเสาแบบนั้นก็ได้ นะครับ เป็นคานงัดนะ ตอหม้อตัวนี้ เจาะรูตรงนี้ ใส่กับฐาน อันนี้ก็เอาตัวคานใส่ ฟักเข้าไป มันก็จะอยู่ตรงนี้เด้คานจะลอย ไม่ดันกันเด้ แรงจีจะอยู่ที่ตรงนี้ แรงจีตรงนี้ แล้วก็จะเชื่อมเหล็กอันนี้ดันไว้ ตัวหนึ่งดันไว้ตัวหนึ่ง รับแรงมัน14 เมตรนะครับตัวนี้14 เมตรครึ่งทั้งหมด ไม่รวมปลายใบ นับแค่เสา เส้นละ6 เมตร ดึงสลิงตรงนี้นะ นี่สลิงใครจะรัดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่จะทำ ปกติก็ด้านนี้นะใคร แต่ช่างเอาอย่างนี้ สวยช่างชอบแบบนี้ แต่ของเพราะว่าน็อตมันใส่หลายตัวแล้วนี่ ค่าละ3 6ก็12แล้ว <laughs> ไอ้มันขาดให้มันรู้ไปนะก็เลยเอาตรงนี้ แล้วก็จะใส่ตัว U มีตัว U ตัวหนึ่งนี่ แบบนี้ ตัว U นี่ใส่ U ใส่เข้าไปตรงนี้ ให้มันโยกได้ สลิงมันโยกได้เอาไปเอาสลิงไปใส่อย่างนี้ได้ไม่ได้เด้ ขาดได้สลิงขาดได้ สลิงต้องเป็นแบบนี้ต้องโค้งเบาๆแบบนี้นี่จะอยู่ได้นานทำให้สลิงไม่ขาด สำคัญนะสำคัญบอกตรงนี้ไปเลยสำคัญอันนี้ต้องใส่แบบนี้สลิงต้องอยู่อย่างนี้ นะครับ อย่าเอาไปสอดใส่แบบนี้โดยตรงไม่ได้ บาดขาดหมดสลิง อันนี้เขาทำมาดี ตัวหนึ่งก็32 บาทนะเนี่ย32 บาท ช่าง คำนวณจากความเป็นช่างนะ ก็เลยว่าตัวนี้นะสำคัญในการ เป็นตัวเชื่อม หนึ่งละมันโยกได้ สองละมันไม่บาดสลิง เนี่ยไอเนี่ยงึบงับงึบงับ นะบอกกันไว้นี่นะต้องใช้ตัวอยู่ 1/2 ใหญ่หน่อยเอาตัวเล็กกว่านี้ก็ได้ ก็แต่ชุดหัวมันดามเหล็กหมด ดามหมดดามหมด ดามดีๆแล้วแต่จะทำเหล็ก6 มิลครึ่งเนี่ยตัวนี้ ก็ 6.5 ใช้ 6.5 หมด ว่าช่างมีของช่างนะแล้วก็ชุดหัวมัน โอเคไม่รู้ว่างัดขึ้นหรือเปล่าเด้อ ต้องลองดูก่อน สูตรก็เป็นสูตรสามเหลี่ยม สูตรพันเป็นสามเหลี่ยม แม่เหล็กอย่าให้โดน ความร้อนโดนไฟไปเนาะ เสียเลยตัวนี้เสียเลย N50 ของช่าง เอามาใส่เชื่อมนะเอามาติดกับไอ้ มันแตกพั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 กแม่เหล็กหมดแรงเลย เสียดายเงินนี่ตัวนี้159 บาท นี่คอบูมเป็นอย่างนี้ เชื่อมดีๆ แค่นั้นเองไม่มีอะไรตัวนี้เชื่อมอย่างนี้จบ พอกหนาๆใส่ไปก็ตัดเป็นรูแบบนี้ ตัดออก ตัดก็ได้เจาะก็ได้แล้วแต่จะทำ นะครับตัวนั้นก็เป็นอย่างนี้ เป็น6 เฟส สูตรเหมือนกันกับ10ขด ทำได้เหมือนกันพี่น้อง ช่างมีลวดเบอร์21นะช่างก็เอาของช่างนำมาใส่ ทดสอบมาให้มันได้ไฟก็พอตัวนี้มันดึงยาวไม่ได้ คือถ้าใครอยากใช้แบบไอ้พวกไอ้เรียงเฟสแบบนี้ ต้องเติมสายไฟตัวนี้ลงมาใหญ่ๆหน่อย เบอร์6เบอร์8เราต้องซื้อไอ้พวกไอ้4x4 square มิล มันจะได้เป็น8 square มิลแต่ว่าใช้สายโซลาร์เซลล์เป็นเบอร์6ก็ได้พอ ม้วนหนึ่งก็1,600 2ม้วนก็3,200นี่แหละเราจะเปลืองตรงนี้50 เมตรเด้ ของช่าง10คนเรียงยังไงเนี่ยออกมานี่ก็เรียงกันมา ไม่ใช่ถนัด ไม่ได้ว่าถนัดทำแบบนี้ทำไมไม่ทำ3เฟสใช่ไหมช่างมีวัตถุดิบของช่างแบบนี้ ซื้อใหม่ก็หมด ห่วย 3,000 บาทเด้ ทำใส่ตัวเองเนี่ย ขอให้มันได้ไฟขึ้นมานะก็ได้ขาย แค่นั้นเองพี่น้อง แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ